สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมหนึ่งท่าประจันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีดูพระของขวัญรุ่นแรกแบบที่ 4 ว่าผมจะมีวิธีดูอย่างไรนะครับ ในพระสภาพไม่สวยนะครับ แยกพิมพ์อย่างไรว่าเป็นพิมพ์ที่ 4 พอดีว่าผมยังหาพิมพ์ที่ 2 ไม่ได้นะครับ คลิปที่แล้วทำพิมพ์ที่ 1 ไป ยังหาไม่ได้ก็เลย ต้องทำพิมพ์ที่ 4 ไปก่อนแล้วกัน เพื่อเป็นการต่อเนื่องนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ได้ดูอย่างต่อเนื่อง ไม่ขาดตอนนะครับ นี่คือพระของขวัญรุ่นแรกนะครับ พิมพ์ที่ 4 หรือแบบที่ 4 นะครับ นี่คือองค์จริงนะครับ องค์จริง ส่วนนี้คือภาพนะครับ ต้องขออนุญาตเจ้าของพระทุกภาพด้วยนะครับ พอดีถ่ายมาจากหนังสือพระแต่ละเล่มนะครับ ต้องขออนุญาตด้วยเพื่อการศึกษา นี่คือองค์ในรูปที่เราไว้ใช้ศึกษา พิมพ์ที่ 4 ชื่อเรียกพิมพ์ค่อนข้างเป็นสากลนะครับ นิยมเลยว่าพิมพ์นี้เรียกว่าหูตุ้มนะครับ หูตุ้มคืออะไร นี่ครับ ใบหูลงมาสองข้างเท่ากัน มันจะมีตุ้มตรงนี้ เป็นตุ่มเป็นตุ้ม เหมือนคนใส่ตุ้มหู เอกลักษณ์พิมพ์นี้คือเรียกง่ายๆเลยหูตุ้ม เซียนรุ่นเก่า นักสะสมรุ่นเก่าจะใช้การท่องจำเป็นชื่อเรียกนะครับ เวลาเขาหลับตานึกถึงพิมพ์พระเขาจะนึกถึงพิมพ์พระพิมพ์เนี้ย เขาจะเรียกพิมพ์พระคนนี้อ๋อ หูตุ้ม พิมพ์หูตุ้มใช่ไหมเขาจะนึกถึงใบหน้าของพระองค์นี้เลยว่า คือพิมพ์ที่ 4นี่แหละ แต่เขาจะเรียกว่าพิมพ์หูตุ้ม บางท่านก็ เรียกเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่เพราะการท่องจำพิมพ์ คือการ ท่องจำสิ่งที่เราเห็น ในพระองค์นั้นๆว่า อ๋อองค์เนี้ย องค์หูตุ้มนะองค์หูตุ้มบอกต่อกันอ๋อพิมพ์อะไรอ่ะเฮีย พิมพ์หูตุ้มไง บางท่านก็เรียกลึกเข้าไปว่าหูตุ้มหมวกเจ๊กนะ ท่องตาม พุทธลักษณะเอกลักษณ์ของ พระแต่ละองค์นั้นๆว่าลักษณะเด่นเป็นอย่างไรเขาก็จะพูดท่องจำขึ้นมานะครับแล้วแต่ถนัดแล้วแต่ท่องจำขึ้นมาแล้วจะเห็นภาพนั้นๆขึ้นมา นี่คือการท่องจำนะครับ การเรียกไม่ได้เรียกว่าพิมพ์1พิมพ์2พิมพ์3พิมพ์4พิมพ์5พิมพ์6ไม่ใช่นะครับ สมัยก่อนเราจะใช้การท่องจำเป็นชื่อ เป็นเอกลักษณ์ ที่ เซียนนั้นๆเข้าใจนะว่า พระองค์เนี้ย เป็นพิมพ์นี้ต้องเรียกอย่างนี้ แต่พิมพ์ที่4นี้ค่อนข้างสากลนิยม เรียกกันเยอะว่าหูตุ้มเพราะว่า ความคิดเห็นตรงกันหมดนะครับว่าอ๋อ พิมพ์นี้เรียกอย่างนี้ นี่คือพระสภาพสวยชัด มีหน้ามีตา ชัดเจนนะฮะว่าหูตุ้ม ชัดเจนเลยนี่คือพิมพ์ที่4นี่คือ รูปสวยๆ ส่วนความเป็นจริงเราจะเจอพระต่างสภาพ แต่องค์นี้ก็ยังดูง่ายอยู่นะครับว่าเป็นพิมพ์ที่4ไหมฮะ หู นะฮะ ลักษณะเด่นของพิมพ์นี้เลย เผอิญว่าที่แรกว่าจะรอพิมพ์2อยู่แต่ ไหนๆก็ยังมีพระอยู่เพราะลูกค้ายังไม่เจ้าของใหม่ยังท่านใจดีนะครับยังไม่ได้เอาพระไป ก็เลยเอา ทำคลิปดีกว่าเพื่อเป็นประโยชน์ เดี๋ยวเปลี่ยนมือไปแล้วอยู่กับท่านเจ้าของใหม่แล้วก็เราไม่มีโอกาสได้ทำให้ชมนะครับให้เพื่อนๆชม ให้ท่านที่อยากจะศึกษาได้ชมนะครับ เอกลักษณ์ของพิมพ์ที่4นะครับ พิมพ์หูตุ้ม มีหลายจุด หลายจุดเลยที่ดู แต่ผมจุดหลักๆที่ผมดูคือ นี่ครับ ช่วงใบหน้า ซุ้มด้านใน ซุ้มด้านในเส้นซุ้มด้านใน หู ใบหน้าที่ใหญ่ ลำตัวที่เล็ก คือเอกลักษณ์ของพิมพ์นี้ พิมพ์หมูตุ้ม พิมพ์นี้ สรีระค่อนข้างสมส่วน ลายหน้าอก แขนนะครับ แต่ แขนด้านขวาองค์พระนะครับ จะ รีบเล็กเรียวเลย พิมพ์นี้นะครับ ซึ่งต่างจากพิมพ์อื่น จากข้อศอกเนี่ย รีบเล็กเรียวมาก่อนจะเจอมือจีบเนี่ย รีบเล็กเลยนะแขนค่อนข้างเหมือนกับมี หน้าอกก่อนแล้วมีแขนลงมานะฮะ สำหรับพิมพ์นี้นะครับ พิมพ์ที่4นะฮะ สำหรับพิมพ์นี้พิมพ์เดียว นะฮะ แขนด้านขวาองค์พระ ลงมาถึงข้อศอกแล้วพอถึงข้อแขนขึ้นไปละ รีบเล็กเรียวเป็นเส้นเดียวกัน ก่อนจะมือจะจีบ นะ เข่าด้านขวา จะมีเส้นวิ่งขึ้นไป หัวเข่าวิ่งขึ้นไปชน ข้อแขนแขนข้างตรงนี้นะครับ จะวิ่งไปชน มือด้านซ้าย เฉพาะพิมพ์นี้พิมพ์เดียวนะครับมือด้านซ้าย จะเหมือนประแจ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ แค่นี้มีอยู่แค่นี้จริงๆเหมือนประแจ แจขันน็อตนะครับ เหมือนจริงๆเอกลักษณ์เลย พิมพ์นี้ดูไม่ยากเลยนะครับ พิมพ์ 4 เห็นไหมครับ นี่คือความเป็นจริงนี่คือองค์จริงความเป็นจริง นะฮะ เรียวเล็ก ตรงนี้เหมือนประแจเลย นี่คือพิมพ์ที่4พิมพ์นี้ ค่อนข้างมีจุดหลายจุดให้ดูนะครับเป็นเอกลักษณ์มากเลยพิมพ์นี้ พิมพ์หูตุ้มนะครับหูตุ้มหมวกเจ๊ก หมวกเจ๊กหมวกเจ๊กเหมือนหมดนะครับเหมือนคนจีนสมัยก่อนใส่หมวกครับ ปลายแหลมๆขึ้นไป นี่ฮะ อย่างที่ผมได้กล่าวไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะว่าวิธีที่ผมใช้ การหาพระมาสองพิมพ์ที่แตกต่างกันมาสักสององค์มาเทียบทีละจุด หรือหารูปภาพ พระ สองพิมพ์นะครับแค่สองพิมพ์มาวางเทียบแล้วเราเทียบเคียงทีละจุด เราก็จะพบความแตกต่างในแต่ละพิมพ์นะครับ ซึ่งแตกต่างกันนะครับไม่เหมือนกันแม้สภาพที่ไม่สวยหรือสภาพที่สึก นี่ฮะ ไม่เหมือนกันเลย และในเวลาที่สึก เราก็ยังแยกพิมพ์ได้ ง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่า พระโดนใช้สึกเลย ไม่มีองค์พระให้ดูไม่มีแขนให้ดูไม่มีอะไรให้ดูเลยตรงนี้หายไปเลยเหลือแค่ตรงนี้ ก็ดูได้ เหลือแค่ตรงนี้ก็ดูได้ว่าเป็นพิมพ์ที่สี่ โดยไม่ต้องนับหมอนเลย ไม่นับเลยไม่ต้องนับ เพราะอะไร เส้นซุ้มด้านใน เส้นซุ้มด้านใน ของแต่ละพิมพ์ไม่เหมือนกันบวกกับองค์พระ สรีระองค์พระ ไม่เหมือนกัน องค์พระวางองค์ขนานกับเส้นซุ้มด้านในทำให้เราเกิด ความแตกต่างทำให้พิมพ์เกิดความแตกต่างในแต่ละพิมพ์ขึ้นมา ทำให้เราอ่านได้ว่าพิมพ์เนี้ย องค์เนี้ยคือพิมพ์ที่4นะ องค์เนี้ยคือพิมพ์ที่1องค์เนี้ยคือพิมพ์ที่2ที่3ที่5ที่6นะฮะ นี่คือองค์สวยๆ นะ นี่ก็ ไม่สวยแล้วจะดูยังไงก็ยังเหลือ จุดให้เราดูนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับเอกลักษณ์เลย หูสองข้าง หมวกเจ๊ก แหลมๆขึ้นไปเหมือนหมวกคนจีน คือเอกลักษณ์ของพิมพ์ที่สี่ ที่คนโบราณใช้ท่องจำ ชื่อพิมพ์กันในความแตกต่าง เขาไม่ได้พูดเลื่อนลอยนะครับเขาท่องจำแล้วเขาก็นึกภาพตามที่เขาพูด ว่าเนี่ย พิมพ์นี้แหละมีจริงเนี่ยเป็นอย่างนี้พิมพ์นี้อย่างนี้ พิมพ์นี้ คือพิมพ์ที่สี่ ขอย้อน คำพูดนิดนึงนะครับที่ผมเคยบอก พิมพ์คืออะไร พิมพ์ประกอบด้วย องค์พระข้างใน รวมฐานบัว เส้นซุ้มข้างในเส้นซุ้มข้างในเส้นซุ้มข้างนอก เส้นซุ้มข้างนอก หมอน รวมทั้งหมดนี้เรียกว่าพิมพ์ เราต้องจดจำทั้งหมดนะครับ จดจำทั้งหมด เอกลักษณ์พิมพ์สี่ หูตุ้มหมกเจ๊กหูตุ้มหมกเจ๊ก มือรีบแขนรีบ อีกข้างหนึ่งเป็นประแจ ใช่ไหม ใช่มีเส้นตรงนี้ขึ้นพาดหัวเข่าขึ้นไปถึงแขน นี่ เรียกว่าพิมพ์ที่สี่ จุดที่ผมใช้พิจารณาพิมพ์นี้แยกพิมพ์นี้ ก็คือ จุดเหล่านี้ ถ้าสึก ตรงนี้สึกไปหรือแค่เหลือแค่เสียน กับช่วงนี้ เราก็อ่านออกเพราะเราจดจำได้เนี่ย หูตุ้มหูสองข้างเป็นตุ้มหมวกเป็นเจ๊ก เสียนใหญ่ๆ ไม่ยากนะครับ ต้องให้เวลากับท่านให้เวลากับ สิ่งที่เรารักนะครับ พิมพ์นี้ไม่ยากนะพิมพ์สี่ ถ้า ท่าน อยากดูหลายสภาพก็อยากดูภาพนะก็มาดูในร้านก่อนก็ได้นะครับ ผมเรียงภาพเอาไว้ทุกสภาพเลยพระ นะครับ ทุกพิมพ์นะครับ เอาไว้ในร้านเลย นะพิมพ์ที่สี่ ทุกสภาพเลย เข้ามาเลือกชมได้เลยนะครับ แล้วถ้าอย่างเงี้ยที่ผมบอกไปเมื่อข้างต้นเนี่ย สึกขนาดเนี้ย เห็นไหมครับ ไม่เห็นอะไรเลย ไม่เหลืออะไรเลยให้ดูแล้วเนี่ยแขน ไหล่ขาไม่มีอะไรแล้ว มีแค่ตรงนี้เอง นี่พิมพ์อะไร ทำไมถึงรู้ว่าเป็นพิมพ์ที่สี่ ก็อย่างที่ผมว่าฮะ หูตุ้ม หมวกเจ๊กชัดเจน เส้นซุ้มข้างใน ต้องเป็นรูปนี้เลย เป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์นี้ ไม่ต้องดูอะไรเลยนี่ดูแค่ตรงนี้ เห็นไหมฮะ หูใหญ่สองข้างเป็นตุ้ม หมวกเจ๊กนี่ชัดเจน ชัดเจนมาก นี่ก็อ่านได้ ไม่ต้องดู หมอนไม่ต้องนับหมอนไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะ พิมพ์เขาตายตัวอยู่แล้วว่าเนี่ย พิมพ์สี่หูตุ้ม องค์นี้ไม่มีหน้าไม่มีอะไรให้ดู ไม่มีหมวกไม่มีหู แต่ก็ยังมีมือมีแขนมีประแจให้เราดู มีเส้น วิ่งหัวเข่าวิ่งถึง แขน อ๋อนี่พิมพ์สี่ เส้นซุ้มข้างในเป็นอย่างนี้นี่พิมพ์สี่ เห็นไหมฮะ เส้นหัวเข่าขึ้นมาถึงมือ แขนเป็นเส้นเล็กๆเล็กๆรีบ หูเป็นตุ้มหมวกเจ๊ก มือด้านนี้นี่ไม่เห็นละแต่เราก็ยังมองออกว่านี่พิมพ์สีนะ เส้นซุ้มด้านในเป็นอย่างนี้นี่เอกลักษณ์เลยเนี่ยพิมพ์สี เห็นไหมครับ หูตุ้ม หมวกเจ๊ก แขนรีบ มือประแจ หูตุ้มหมวกเจ๊กพิมพ์สีชัดเจนครับ ในสภาพพระไม่สวย ชัดเจน ไม่ต้องดูอะไรเยอะ แตกต่างกันเลยสองพิมพ์ เส้นซุ้มด้านใน ก็ไม่เหมือนกัน พุทธลักษณะ ของพิมพ์ทั้งสองก็ไม่เหมือนกัน นี่พิมพ์หนึ่งจุดเด่นคืออยู่ที่ขาอยู่ที่หัวเข่าด้านนี้ จุดเด่นเอกลักษณ์เลยจุดเด่นที่พิมพ์สี่โดดเลยก็คือเศียรท่านหูกับเศียรช่วงด้านบน ไล่ลงมาก็เป็นแขน มือประแจ เอกลักษณ์เลย นี่คือเทคนิคการแยกพิมพ์จุด ในการพิจารณาพิมพ์ ไม่ยากครับต้องใช้เวลา ฝึกฝนแล้วมันท่องจำ สมัยก่อนไม่มีนะครับไม่มีต้องศึกษาเอง ไม่มีใครมาบอก ต้องศึกษาเอง แต่ เดี๋ยวนี้ครับก็ ยุคเปลี่ยนไปนะครับยุคสมัยเปลี่ยนไปก็ ต้องมีการ บอกนะครับ เร่งรัดหลักสูตร นะครับ ความรู้เก็บไว้คนเดียวไม่ได้นะครับเพราะว่า ถ้าอยากจะให้พระ นั้นๆดังหรือพระนั้นๆอยู่ด้วย ไปตลอด ให้คนรุ่นหลัง มีสิทธิ์เข้าถึงจับต้องได้ก็ต้อง ออกมาบอกนะครับว่า สิ่งที่ เรารู้มาใช้เวลาศึกษามาเป็นสิบสิบปี ต้องบอกต้องสอนนะครับ ไม่บอกไม่สอนไม่ได้ไม่งั้น จะไม่ต่อเนื่องนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ยาก วิธีแยกพิมพ์พระนี่ง่ายมาก เพียงแค่เรารู้ก่อนว่า พิมพ์คืออะไร วิธีการจดจำพิมพ์ทำยังไง วิธีการแยกแยะจุดต่างของแต่ละพิมพ์ดูตรงไหน แล้วเราก็จะค้นพบว่า พิมพ์นี้ เขาเรียกหูตุ้มอ๋อหูตุ้ม หูตุ้มหมวกเจ๊ก หรือหูตุ้มก็ได้นะครับหรือความเข้าใจของเราจะเห็นตรงเป็นยังไงก็เราก็ทำความเข้าใจให้เราเข้าใจง่ายนะครับเพื่อการเรียนรู้ นี่คือพิมพ์ที่4ไม่ยากครับ ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของพระด้วยนะครับ ยังไม่ได้มารับพระไปก็เราถือโอกาส ทำคลิปวิดีโอนี้มาเลยเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เป็นวิทยาทานนะครับ คิดว่าท่านคงเข้าใจนะครับ ท่านคงจะยินดี ด้วยนะครับ พิมพ์ที่4ก็ถ้ามีโอกาสได้เช่าพระ พิมพ์ต่างๆนะครับผมก็จะมาทำคลิปวิดีโอให้ชม นะครับว่าผมมีจุดดูตรงไหนในการแยกพิมพ์ ในต่างพระที่ต่างสภาพนะครับ ว่า เอ๊ะดูยังไงทำไมรู้ว่าเนี่ยพิมพ์นี้ทำไมดูยังไงว่าเอ๊ะนี่พิมพ์นี้นะครับ มีจุดดูนะครับ ก็คือเอกลักษณ์ของพิมพ์นั้นนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หวังว่า คงเป็นประโยชน์ กับทุกๆคนนะครับ และขอให้ทุกๆท่านมีความสุข กับสิ่งที่มีอยู่นะครับ ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าครับ ครับนี่พิมพ์สี่ หูตุ้มหมวกเจ๊ก ครับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับถ้า ได้องค์ใหม่มาก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆชมได้ติดตามนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ